ครับก็สวัสดีครับพบกับมิสเตอร์ชนอีกแล้วครับวันนี้ มิสเตอร์ชนก็ มาพร้อมกับ กล้วยไม้ชนิดหนึ่งครับซึ่งมีความสวยงาม และที่สำคัญมีกลิ่นหอมนะครับ ก็ กล้วยไม้ที่เราเห็นอยู่นี้ครับก็คือเจ้า เอื้องไอยเรศนะครับหรือว่าพวงมาลัย ซึ่งก็เป็นกล้วยไม้ที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็ มีการปลูกเลี้ยงกัน มายาวนานนะครับในหมู่คนไทยก็ ถือว่า มีบทบาท ในเรื่องของการนำมาพัฒนาสายพันธุ์ กัน เรียกว่าแพร่หลาย ชื่อจริงๆของเขานะครับก็คือ Rhynchostylis retusa นะครับซึ่ง คนไทยก็เรียกกันว่าเจ้าไอยเรศนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้ ที่อยู่ในสกุลเดียวกับกล้วยไม้สกุลช้างนะครับ แล้วก็มีความสวยงามน่าเลี้ยงมาก ก็ลำต้นก็แข็งแรงล่ำสันคล้ายกับพวกช้างครับ แต่ว่าเพียงแต่ใบจะเล็กและเรียวยาวกว่าช้างนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นต้นใหญ่ๆครับนิสัยของเขาก็ จะมีการแตกกอ ถ้าหากว่าเราเลี้ยง นานๆนะครับพุ่มใหญ่เวลาออกดอกเนี่ยสวยงามมาก ครับ ก็ เวลาที่เขาแตกกอนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนแตกกอหลายๆยอดนะครับ แล้วก็ถ้ายอดไหน นอนเขาก็จะพยายามกระดกหัว ชูขึ้นรับแสงนะครับ สำหรับการกระจายพันธุ์ของเจ้ากล้วยไม้ตัวนี้ครับ ก็พบได้ทุกภาคของประเทศไทยโน่นยาวไปจนถึงประเทศมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ก็เคยพบนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกล้วยไม้ที่เรียกว่า มีการปรับตัวอยู่แทบจะทุกสภาพอากาศนะครับ ในเรื่องของ ฤดูการออกดอกครับก็จะอยู่ในห้วงของประมาณเดือนเมษายน ก็เป็นฤดูที่มีวันยาวนะครับ จะพบว่าดอกเนี่ยเขาบานสะพรั่งในช่วงนี้สวยงามมาก ช่อดอกก็จะเริ่มโผล่ออกมาให้เห็นในราวเดือนกุมภาพันธ์นะ แล้วก็จะยืดยาวออก ไปบานในเดือนเมษายนนะครับ ช่อดอกก็จะเป็นรูปทรงกระบอกโค้งห้อยลงมานะครับ แล้วก็มีดอกเนี่ย ประดับแน่นช่อเลยแหละ คล้ายทรงช่อของดอกช้างนะครับแต่ว่าด้วยความที่เหมือนพวงมาลัยที่เขาร้อยมานะครับ บางคนก็จะเรียกว่าเอื้องพวงมาลัยนะครับโดยปกติครับ ค่าความยาวของกล้วยไม้ตัวนี้นะครับก็ไอยเรศเนี่ยก็จะอยู่ 30-50 เซนติเมตร ก็ถือว่า ประมาณนี้นะครับ แต่ ต้นที่ผมให้ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในรูปนี้ครับในภาพเนี่ย เจ้าต้นนี้มีคุณลักษณะพิเศษนะครับหายากมาก ก็เกือบเกือบเมตรแหละครับความยาวซึ่งก็จะเป็นลักษณะเด่นซึ่งหายากนะครับก็ เราก็ไม่พูดถึงนะครับอันนี้ก็คือ ใครเป็นเจ้าของ ก็ถือว่า เรียกว่า ถูกหวยไปนะครับก็ถือว่าหายากครับต้นไม้แบบนี้ ก็ลักษณะของดอกนะครับก็จะเป็น ในหนึ่งช่อนะ กลีบดอก สีขาวนะครับมีจุดสีม่วงเล็กๆประปราย เดือยดอกสีขาวอมม่วงนะครับ แผ่นปากก็มีแต้มสีม่วงนะครับปลายแผ่นปากเว้า ใบมีลักษณะแคบ กว่าใบของกล้วยไม้ช้างนะครับแคบกว่าเยอะแต่ก็มีทางสีเขียวแก่สลับสีเขียวอ่อนเหมือนกับช้างเหมือนกันนะครับ ปลายใบ ถ้าสังเกตดีๆจะมีลักษณะเหมือนมีฟันแหลมนะครับไม่เท่ากัน เรียกว่าปลายใบเนี่ยเขาจะมีฟันแหลมเยื้องๆในช่วงที่เขาออกดอกนะครับดอกเขาก็จะบานทนอยู่สัก2 สัปดาห์นะครับมีเวลาที่เราจะได้ ยนโฉมความงามเขาประมาณ2 สัปดาห์ แต่ถ้าหากว่าเราลดน้ำระมัดระวังนิดนึงไม่ทำให้ดอกเขาเปียก ดอกเขาก็อาจจะอยู่ได้นานกว่านั้นนะอีกเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเรื่องของการดูแลนะครับสำหรับในประเทศไทยนะครับก็เคยมี การพบนะครับว่าเป็นพันธุ์ที่มีดอกสีขาวบริสุทธิ์นะครับ เรียกว่าไอยเรศเผือกว่างั้นเถอะ ซึ่งก็นับว่าหายาก และก็มีค่ามากนะครับ ในเรื่องของการนำมาพัฒนาต่อยอดนะครับก็มีการ เอา ตระกูลกล้วยไม้นะครับ Renanthera Buckiseller นะครับมาผสมกับเจ้า Rhynchostylis retusa หรือว่าไอยเรศเนี่ยครับ ก็เรียกว่าผสมข้ามสายพันธุ์นะว่างั้นเถอะก็คือเอาตระกูล Renanthera มาผสมกับ Rhynchostylis ครับก็เคยมีการทำเอาไว้ ก็ผสมไว้โดยนาย F ทาคาคุระนะครับก็จดทะเบียน ชื่อว่าลิเซล่านะครับเมื่อปีคศ 1960 นะครับ อุปนิสัยของเขานะครับก็เป็นกล้วยไม้ที่เรียกว่าเลี้ยงง่ายแหละ ก็ไม่ค่อยเลือกดินฟ้าอากาศเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงที่ภาคไหนๆของประเทศไทยครับ ก็สามารถปลูกเลี้ยงได้ เกาะไว้กับกิ่งไม้ของต้นไม้ก็ได้นะแต่เขาต้องเป็นที่ที่มีแสงแดดส่องลงถึงหน่อยนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นกล้วยไม้ที่ชอบแสงว่างั้นเถอะ และถ้าหากว่าเราเอาไปปลูกลงในกระเช้าไม้สักนะก็ควรจะใช้ฐานก้อนเล็กๆขนาดกลาง หรือเรียกว่าให้พอดีกับลักษณะต้นหน่อยฮะ สำหรับห่วงเวลาที่เหมาะสมกับการขยายพันธุ์หรือว่าปลูกเจ้าไอยเรศนี่ครับก็จะอยู่ในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนกรกฎาคมของปี เพราะว่าเป็นฤดูที่รากกำลังเจริญและก็มีฝนฟ้าอากาศเหมาะเป็นใจ จะช่วยให้ต้นเนี่ยตั้งตัวได้เร็วและเมื่อต้นตั้งตัวได้ดีแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะเอาไปไว้ในที่ค่อนข้างร่ม เพราะจะทำให้อ่อนแอนะครับไม่เจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงดีเท่าที่ควร ครับก็สำหรับเจ้ากล้วยไม้ชนิดนี้ก็ คงจะมีข้อมูลที่มิสเตอร์ชลได้ศึกษาค้นคว้ามา เพื่อที่จะเป็น สื่อกลางสำหรับคนรักกล้วยไม้นะครับได้ มา เรียกว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชอบใจครับ ก็กรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิสเตอร์ชลด้วยนะครับเพื่อเรียกว่า เป็นกำลังใจให้แก่กันในการทำคลิปดีๆมีคุณภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็ หลังจาก ที่ มิสเตอร์ชลได้ เผยแพร่ในเรื่องของน้ำนะครับ ที่ดีในเรื่องของการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่า มิสเตอร์ชล มีวิธีการ ทำให้รากของกล้วยไม้เนี่ย สมบูรณ์แข็งแรงได้อย่างไรนะครับก็มิสเตอร์ชลก็ขอบอกว่า ในสภาพความเป็นจริงครับสวนใหญ่ๆที่มิสเตอร์ชลไปสอบถามอย่างสวนบัญชาอย่างเงี้ยฮะเขาก็ให้ความกระจ่างชี้ชัดมาเช่นเดียวกับที่มิสเตอร์ชลได้ทำคลิปไปนะครับ ก็คือว่าถ้าน้ำดีน้ำได้เองเนี่ยก็ไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรเลยละครับในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับ น้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำฝนนั่นแหละครับตามที่มิสเตอร์ชลเคยนำเสนอคลิปไป แล้วก็ถ้าหากว่า มันไม่ได้จริงๆจำเป็นจะต้องปรับสภาพน้ำเราอาจจะต้องใช้สารเคมีเพิ่มเติมสารเคมีที่ว่านั้นก็คือ แนะนำให้ใช้สารเคมีของมิสเตอร์ชลนี่แหละครับ ก็หลายๆท่านก็สั่งซื้อเอาไปทดลองใช้ ผลตอบรับก็ดีครับก็ดีมากๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่นำผลิตภัณฑ์ของมิสเตอร์ชลไปใช้สำหรับคลิปนี้ก็มิสเตอร์ชลก็คงจะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบพระคุณทุกท่านพบกันใหม่ EP หน้า